อะไรคนสำคัญที่จากไปไม่มีวันกลับ ทีมงานขอแสดงความเสียใจกับนักแสดงสาวแอรินสิริพรที่เพิ่งจะสูญเสียคุณยายที่รักแอรินได้โพสต์ภาพคู่กับคุณยายพร้อมข้อความว่า ยายสอนคือแก้วตาดวงใจของแอร์เป็นนางฟ้านางสวรรค์ที่เลี้ยงดูแอร์ตั้งแต่แบบเบาะคือคนที่มีความหมายที่สุดและรักที่สุดในชีวิต นางสาวอัปสรหญิงเหล็กนักสู้ของแอร์เธอเก่งมาก เธอสู้สุดๆ เธอสู้มาถึง 94 ปีคือสุดยอดมากๆ ถึงแม้ว่า 2-3 อาทิตย์สุดท้ายที่ผ่านมามันจะเหนื่อยหน่อยแต่เธอก็สู้ชีวิตสุดๆ เพราะอยากเจอเหลนและแอรู เสียดายว่าอีกแค่ 3 วันก็จะได้เจอเหลนแล้ว แต่ไม่เป็นไรนะคะได้พักแล้วนะไปเฝ้ามองแอร์คอยปกป้องคุ้มครองแอร์และครอบครัวจากสวรรค์นะ ไม่ต้องห่วงอะไรเลยนะคะจะดูแลยายแป๊ดให้ดีเหมือนเดิมไม่ต้องห่วงแกนะไม่ว่าจะชาตินี้ชาติไหนขอให้เราได้เจอกันอีกนะคะ ขอให้ได้เกิดมาเป็นหลานยายสอนอีกได้รักกันแบบนี้ทุกๆชาติไปนะคะว่างๆก็แวะมาบอกเลขเด็ดในฝันบ้างนะคะรักยายสอนที่สุดจะรักและคิดถึงคนดีของแอร์คนนี้ตลอดไป ยายสวดมนต์ให้แอร์ทุกคืนเลย จะเป็นประโยคที่จะได้ยินทุกครั้งที่เจอคราวนี้เป็นตาของแอร์สวดมนต์ให้ยายสอนบ้างแล้วนะคะ